เป็นประเด็นที่เราจั่วหัวไปตอนต้นรายการว่าเรื่องนี้ห้ามกะพริบตาเด็ดขาด เพราะมันอาจจะสะเทือนต่อสถานะของตัวนายกแม้กระทั่งครม.
ครับ
ในอนาคตต่อไป ผมรายงานสั้นๆ คือวันนี้มีรายงานบอกว่าสวบางส่วนนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เป็นชุดรักษาการนะ
ครับ
เขาร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสิน และตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
หลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสี่และวรรคห้า ประเด็นที่ว่าด้วยขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
และเข้าไปยื่นแล้วแล้วคนตัวแทนของคนที่ยื่นคือสวดิเรกฤทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าสำหรับเหตุผลที่ระบุและบรรยายให้ศาลพิจารณาคุณสมบัตินะครับซึ่งกรณีของคุณพิชิตเนี่ยมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาลและมีคำสั่งศาลสั่งให้จำคุกทั้งนี้มีคำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมทุจริตติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความให้ลบชื่อจากการเป็นทนาย
อ่า
ดังนั้นจึงชัดเจนว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และยังมีพฤติการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
ส่วนกรณีของนายกเป็นกรณีสืบเนื่องกันนะฮะโดยมีประเด็นที่ทักท้วงต่อการตั้งคุณพิชิตให้ดำรงตำแหน่งแล้วแต่ทำไมนายกยังเสนอชื่อและโปรดเกล้าให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีอีกดังนั้นจึงถือเป็นความรับผิดชอบของนายกนี่อาจารย์คือเหตุผลที่ทางสวสี่สิบกว่าคนเขาร่วมเข้าชื่อกันและส่งให้ศาลวินิจฉัยหน่อย
ครับ ใช่ ใช่
และแกบอกว่าคุณดิเรกฤทธิ์แกบอกว่าวุฒิสภาเนี่ยได้ส่งเรื่องไปยังศาล
ครับ
นะฮะและสำเนาเอกสารทราบว่าศาลเนี่ยได้รับเรื่องแล้ว
อืม
ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมก็คือเมื่อวานเวลาสิบนาฬิกายี่สิบนาทีดังนั้นหากศาลรับไว้พิจารณาต้องพิจารณาในประเด็นความสิ้นสุดลงของรัฐมนตรีและตำแหน่งนายกด้วยโดยรายละเอียดต่อจากนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา
ครับ ครับ
นี่แหละฮะไอ้ที่บอกว่าห้ามกระพริบตาจับตาให้ดีเรื่องนี้เนี่ยเพราะอะไรเพราะถ้าสมมุติ
ครับ
สุดปลายทางเลยนะ
อืม
เรื่องนี้ศาลมีความเห็นว่าประเด็นที่สวเขาร้องมาเข้าข่ายจริงเนี่ยหนึ่งสถานะรัฐมนตรีของคุณพิชิตจบลงอันนั้นไม่เท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าคุณเศรษฐาในฐานะรับรู้ด้วยเนี่ยโดนเนี่ยถ้าโดนด้วยเนี่ยเท่ากับว่าครม.ทั้งชุดเนี่ยสิ้นสุดไปด้วยเลยนะ
อืม ใช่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 
อันนี้ความน่ากลัวของของเรื่องนี้
ใช่ก็ก็น่าหวาดเสียวจริงนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งในแง่การเมืองเนี่ยมันมันอ่อนไหวนะครับ
เออ
ก็คือ
อืม
อ่ะเอาเอามันมีสองเรื่องซ้อนกันนะ
อ่ะโอเคอ่ะมันมีสอง
อ่ะ
layer อยู่
เออมันมีสอง layer
เออ
layer ที่หนึ่งคือเรื่องเรื่องเรื่องเล่าเรื่องเล่าของเรื่องนี้เป็นยังไงในเรื่องเล่าที่ถูกเล่าเนี่ยคือคุณพิชิตใช้
โอเค ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งในอดีต
ครั้งหนึ่งนะครับเอ่อมีฉายาว่าทนายถุงขนม
ครับ
นะครับตอนนั้นคุณทักษิณโดนคดีต่างๆ แล้วก็มีถุงเงินลึกลับเนี่ยไปวางที่ศาล
อืม ครับ
เปิดออกมามีตังค์อยู่สองล้านบาท
อืม
นะครับแล้วก็ในที่สุด
อันนี้ประมาณปีสักสองพันห้าร้อย
เอ่อ
สี่สิบกว่าไหม
ผมว่าผมว่าน่าจะประมาณ
ปลายปลายสี่กว่าเนาะ
ก่อนก่อนสองห้าสี่เก้าก่อนรัฐประหารถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นช่วงที่คุณทักษิณเจอเรื่องต่างๆเยอะอะนะครับก็ก็คุณคุณคุณพิชิตก็เลยโดนคำสั่งศาลนะครับหาว่าหมิ่นศาล
เออประมาณช่วงนั้นอ่ะ อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็จำคุกไป นะครับอันนี้คือเรื่องเล่าฉายาคุณพิชิตทนายถุงขนมก็มาแบบนี้
เออ
นะครับก็คือมีถุงขนมไปวางที่ศาลเปิดออกมาตังเพียบเลย
ครับ อืม
นะครับสืบไปสืบมาก็จบด้วยกันที่ศาลมีคำสั่งให้คุณพิชิตเนี่ย
อืม
โดนข้อหาหมิ่นศาลนะครับคุณพิชิตเนี่ยสู้แบบนี้คุณพิชิตสู้ว่าหนึ่งข้อหาหมิ่นศาลเนี่ยไม่ใช่คดีอาญา
อืม โอเค
ไม่ใช่คำพิพากษา
อืม
นะครับคือถ้าตามว่าตามกฎหมายเนี่ยคนเคยติดคุกคำพิพากษาสั่งติดคุกเนี่ย
อืม
หมดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่คุณพิชิตอ้างว่าของผมเนี่ยไม่ได้ติดคุกจากคำพิพากษาเป็นคำสั่งศาลเพราะฉะนั้นคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษา
ใช่ ไม่ อืม
อันนี้ชาวบ้านฟังแล้วจะงงนึกออกไหมครับเพราะว่า
อ่าอ่า ครับ
เราก็คิดว่าติดคุกเนี่ยมันต้องเป็นคำพิพากษาแต่กรณีหมิ่นศาลกรณีนี้เนี่ยศาลสั่งเลย
มันก็เป็น อ่า อ่า
นะครับไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษาเพราะว่าเขาก็บอกว่ามันมีหลักฐานชัดอะไรพวกนี้
อ่า
คุณพิชิตก็เลยหยิบเรื่องนี้มาสู้ว่ามันไม่ใช่คำพิพากษานะเพราะฉะนั้นผมติดเนี่ยมันไม่เป็นไร
อืม อืม
เพราะมันไม่ใช่คำพิพากษา
ครับ
นะครับเรื่องนี้ก็เคยมีคนถามคุณวิษณุว่าตกลงเอายังไงคุณพิชิตเนี่ยแกเคยโดนเรื่องนี้มา
อืม
เออแล้วแกอ้างว่าเป็นคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาอาจารย์วิษณุแกก็ไม่ตอบ
อืม
แกบอกมันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้ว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 ก็อีกอันนึงที่คุณคุณคุณพิชิตแกพยายามจะอ้างคือ เรื่องที่ทำเนี่ยแกไม่รู้เรื่องแกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแกก็บอกว่าแล้วแกจะทำไปทำไมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าศาลมีคำสั่งไปแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็อาจจะต้องถือว่าเป็นเป็นที่สิ้นสุดไปนะครับส่วนเรื่องคดีอาญาแกก็สู้ว่ามันอัยการไม่ได้ฟ้องแก
อืม อืม
คือคุณพิชิตเขาเป็นทนายเพราะฉะนั้นวิธีอ้างเขาก็จะอ้างแบบทนายเช่นจะหาว่าผมเป็นคนติดคุกก็ได้นะ
อืม คือเทคนิคคำอธิบายในเชิงกฎหมายใช่ไหม
อ่าแต่ผมติดด้วยคำสั่งศาลไงไม่ใช่คำพิพากษาเพราะฉะนั้นตามเงื่อนไขผมก็ไม่ผิดผมมีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีได้แล้วคดีนี้การลงโทษมันมันเกินสิบปีแล้ว
อืม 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 อืม
มันถ้าโดนลงโทษมาเกินสิบปีก็เป็นรัฐมนตรีได้
อืม
คือมองในมุมมุมมุมทนายความจุดเด่นของอาชีพทนายความคือ
อืม
ยังไงเราต้องไม่ผิดถ้าเรา
อืม
ถ้าเราว่าความให้ใครใช่ไหมครับยกเว้นถ้าเป็นทนายสายล้มคดีรับตังค์เราล้มคดีก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าโดยหลักการทนายความเขาก็ต้องหาทางให้เขาไม่ผิดให้จนได้คุณพิชิตก็อธิบายแบบนี้แหละ
อืม อืม
นะครับว่าติดคุกแต่ว่ามันไม่ใช่คำพิพากษามันเป็นคำสั่งศาล
อืม
แล้วในแง่คดีอาญาอัยการไม่ได้ฟ้องผมนี่
อืม
แล้วการติดนี่มันเกินสิบปีแล้วไง
อืม
ผมผิดตรงไหนฮะ
อืม
เขาก็อ้างแบบนี้
อันนี้คือตอนที่มันมีเสียงวิจารณ์เยอะตอนที่เขากำลังจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีถูกไหมก็มีการชูประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วคุณพิชิตก็พยายามอธิบายอย่างที่อาจารย์ว่าว่าเฮ้ยทำไมผมถึงสามารถที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งได้อันนี้คือ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
layer ที่หนึ่งอันแล้ว
อ่า
layer ที่สองคืออะไร
ในที่สองก็คือบทบาททางการเมืองคุณพิชิต
อ่า
นะครับซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยยังไงคุณพิชิตก็คงจะต้องได้เข้ามาเพราะคุณพิชิตเป็นทนายความประจำครอบครัวชินวัตร
ก็ช่วยเหลือกันมานาน
เป็นเป็นทนายความให้คุณทักษิณเป็นทนายความให้คุณยิ่งลักษณ์ต่างๆนานาเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อคุณพิชิตทำงานมาให้นายใหญ่ทั้งสองคนขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลมันมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีการพูดคุยกันว่าถึงเวลาแล้วที่คุณพิชิตจะได้มาเป็นรัฐมนตรี
อืม ที่สำคัญนะคือมันมีข้อสังเกตที่ว่าครม.ชุดแรกเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีมือกฎหมาย
ใช่
แล้วคุณพิชิตโอเคเอ่อเขาไม่ได้มีตำแหน่งแต่ว่าก็แล้วก็มีรายงานข่าวว่าในการประชุมครม.ทุกครั้งเนี่ยคุณพิชิตก็เข้าไปในฐานะตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
แต่ว่าไอการจะออกเสียงการจะอะไรอ่ะมันไม่เหมือนกันกับการมีสถานะรัฐมนตรีนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างน้อยการมีรัฐมนตรีที่มีความรู้เรื่องกฎหมายมันมันพูดได้มันทักท้วงได้
อืม อืม
ทีนี้ก็เข้าใจว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ยังไงก็อยากนอกเหนือจากสิ่งที่อาจารย์บอกว่าเป็นทนายประจำตระกูลชินวัตรมานานเนี่ยเพื่อที่จะให้คุณพิชิตเข้าไปนั่งแล้วมีอะไรก็คุยได้
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ในเรื่องของสายกฎหมายแต่ทีนี้แหละไอ้เรื่องคุณสมบัตินี่แหละคือผมเข้าใจว่าตอนที่มีข่าวตั้งแต่รอบแรกด้วยซ้ำมั้งกระทั่งว่ารอบสองเนี่ย
ใช่ อืม
ทุกครั้งที่มีชื่อคุณพิชิตเสนอมาเนี่ย มันจะมีการท้วงเนี่ยประเด็นเนี้ยตลอด
อืม คือประเด็นคือการเคยติดติดคุกคนก็จะเอะว่าทำไมต้องเอาคือเพื่อไทยก็มีนักกฎหมายเยอะแยะใช่ไหม
รอบแรกโอเค รอดมาได้ อาจารย์ชูศักดิ์ไง
อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเนี่ยทำงานให้พรรคมาตลอดแล้วเป็นอาจารย์นิติศาสตร์ที่รามพูดแบบชาวบ้านตรงๆคือกระจอกกับคุณพิชิตชื่นบานตรงไหนอะ
เออ เออ
ความรู้ไม่ได้ด้อยกว่าแล้วก็ทำงานให้พรรคตลอดไม่ว่าจะเป็น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับงานเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมงานเรื่องวิชาการต่างๆคือคือการเป็นมือกฎหมายในรัฐบาลมันควรจะเป็นมือกฎหมายซึ่งไม่ใช่ทนายความในความเห็นของผมนะเพราะว่ามันควรจะเป็นมือกฎหมายที่เป็นนักกฎหมาย
ครับ อืม
นะครับหรือเคยเป็นมือกฎหมายที่เป็นผู้บริหารองค์กรยุติธรรมต่างๆเช่นอาจจะเป็นอัยการเก่านะครับอาจจะเป็นอดีตผู้พิพากษา
อืม อืม
อย่างเงี้ยได้แต่ผมคิดว่าโดยทักษะของทนายความกับการไปเป็นมือกฎหมายรัฐบาลเนี่ยอาจจะ คือวิธีคือทนายความเนี่ยเขาดูกฎหมายเอกชนเป็นหลักนะ แต่ในรัฐบาลเนี่ยกฎหมายเป็นกฎหมายมหาชนเยอะนะซึ่งผมคิดว่ามันมันใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ความชำนาญแตกต่างกัน
อืม ใช่ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าถ้ารัฐบาลอ้างว่าจำเป็นต้องมีมือกฎหมายแล้วคุณพิชิตชื่นบานเป็นมือกฎหมายเนี่ย
อืม
เป็นข้ออ้างที่แข็งแรงพอหรือเปล่าอย่างในยุคยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีคุณวิษณุเครืองามเป็นกฎหมาย ทำงานตามโจทย์ได้ดี
อืม
นะครับ
ทุกคนรู้กัน
คือคืออยากได้อะไรเนี่ยทำได้หมด
อืม ใช่ ใช่ก็เขาเรียกเรียกเนติบริกรไง
ใช่แล้วคุณพิชิตเนี่ยจะสู้คุณวิษณุเขาได้ไหมล่ะ
อืม อืม
ทักษะของทนายความกับทักษะของของมือกฎหมายของรัฐบาลมันมันมันต่างกันนะ
อืม
อาชีพทนายความกับอาชีพของการเป็นมือกฎหมายของรัฐบาลมันต้องการความรู้หรือว่าความเข้าใจชุดกฎหมายที่แตกต่างกันมากกฎหมายการคลังกฎหมายมหาชน
อืม อืม
นะครับกฎหมายสมมติเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองเนี่ยรัฐบาลจะทำยังไงกฎหมาย
อืม
แล้วในฐานะเป็นทนายความเนี่ยคุณพิชิตว่าความทีไรเนี่ยผลของคดีเป็นยังไงเนี่ย
อืมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนงงว่าจริงๆคุณพิชิตเนี่ยเป็นทนายให้คุณยิ่งลักษณ์อะไรเยอะแต่ว่า
อืม
ผลของคดีเป็นยังไง
แต่ก็นั่นแหละแต่ตอนนี้เรื่องมันดำเนินมาถึงจุดนี้ซึ่ง
ครับ
ไอ้เรื่องคุณสมบัติที่อย่างที่ผมบอกไปรอบแรก
อืม
ก็มีเสียงโดยเฉพาะเข้าใจว่าเสียงในในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเสียงที่ดังฟังชัดนะ
อืม
ที่ส่งออกมาผ่านกรณีคุณพิชิตสุดท้ายรอบ่แรกเลยไม่ทัน
ใช อืม
ทีนี้พอมาปรับครม.รอบสองเนี่ย ก็มีความพยายามที่เสนออีก
อืม
คือแต่แต่ตอนแรกเนี่ยมันมีชื่อคู่กันคือคุณพิชิตกับคุณไผ่ลิก
อืม
ซึ่งมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีเสียงทักท้วงเหมือนกันว่าจะเอาจริงใช่ไหม
อืม
คือถ้าเอาจริงเนี่ย คือมันมาพร้อมความเสี่ยงแต่โอเคถ้าคุณรับความเสี่ยงได้
อืม ครับ
ซึ่งโดยสไตล์ของรูปแบบการปรับครม.แบบเพื่อไทยหรือรูปแบบการปรับครม.ที่เราเห็นร่องรอยผ่านคุณทักษิณในอดีตเนี่ย
อืม
ถ้าอะไรที่มันเป็นการไต่เส้นหรืออะไรเงี้ยเขาพร้อมจะรับความเสี่ยงถ้าเขามองว่ามันคุ้มค่าใช่ไหมหรือเขาสามารถบริหารจัดการอำนาจในเวลานั้นได้เอาแหละสุดท้ายชื่อคุณไผ่ลิกหาย
อืม ครับ
แต่ชื่อคุณพิชิตยังอยู่ อ่าทีนี้พอเข้ามาเนี่ยทุกคนก็คงคิดว่าเออด้วย ด้วยพลังอำนาจของเพื่อไทยเวลานี้ด้วยบทบาทคุณทักษิณเวลานี้เนี่ยสำหรับการเมืองไทยโอเคอยู่ในบริบทที่สามารถจัดการได้
อืม ครับ
แต่ จู่ๆก็มีข่าวสวขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจารย์มันเลยทำให้ผมแบบ ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆกลุ่มสวถึงนำเรื่องนี้กลับมาแล้วไม่ได้ลากคุณพิชิตคนเดียวนะ
อืม ครับ
ลากนายกมาด้วยนะ
อืม
คำถามคือมันเกิดในบริบทที่หนึ่ง
ใช่
ดูเหมือนว่าตอนนี้บทบาทของคุณทักษิณ ดูจะ มี power คือ powerful มากอะ
อืม
ตอนนี้และความ powerful เนี่ยมันก็ส่งไปหลายส่วน กับอีกส่วนหนึ่งคือ ไอ้ powerful ส่วนนี้มันส่งไปยังมันกระทบไปยังพรรคร่วมต่างๆด้วยนะ
อืมอืม
ภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติคือไอ้ไอ้ความ
ครับ
powerful ขนาดนี้ มันเลยกลายเป็นจังหวะที่ แล้วพอสวออกมาอย่างเงี้ยคือผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือมันเป็นการปรามปรามหรือเปล่า
อืมอืม
ในบทบาทที่กำลังเกิดขึ้น
ก็เป็นไปได้นะครับคือคือผมว่าไม่ใช่ความลับที่ทุกคนรู้ว่าคุณพิชิตเนี่ยคือ คือคนของคุณทักษิณ
เออ
แล้วเป็นคนของคุณทักษิณระดับที่ลึกมากไง
อืม
ลึกจนเอาเป็นว่าผมว่า ใครที่รู้ว่าคุณพิชิตกับคุณทักษิณสัมพันธ์กันขนาดไหนเนี่ย
อืม
เลี่ยงได้ก็จะไม่อยากแตะคุณพิชิต เขาใหญ่ขนาดนั้น
อืม อืม
ไม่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 ใช่คนแบบที่คุณจะไปจะไปแซวเขาเล่นแบบคุณแซวคุณณัฐวุฒิแบบคุณแซวคุณสุทินเนี่ยไม่ใช่
อ๋อ ครับ
นะครับระหว่างแตะสุทินกับแตะพิชิตเนี่ยความเสี่ยงที่คุณจะโดนเล่นงานทางการเมืองเนี่ยแต่พิชิตความเสี่ยงสูงกว่า
และอีกประเด็นหนึ่งอาจารย์
อย่าทำเป็นเล่นไป
ผมมานั่งคิดว่าเออณเวลานี้สวไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้วนะ
ครับใช่
ผมว่ามองผ่านมองผ่านปัจจัยนี้ก็น่าคิดนะ
อืมใช่ใช่
เออ
คือคือในสุดแล้วเนี่ยนะครับมันมันคือกระบวนการซึ่งสามารถมองได้ว่ามันคือการสร้างความเสี่ยงทางการเมืองคุณเศรษฐาหรือเปล่า
อืม
หรือถ้าไม่มีความเสี่ยงทางการเมืองนะครับก็เป็นจุดด่างพร้อยทางการเมือง
อืม
นะก็คือว่าเมื่อเมื่อเมื่อสวไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิชิตซึ่งฝั่งคุณพิชิตเขาเขายืนยันว่าเขาเป็นได้
ใช่
นะครับวิธีวิธีคิดของทนายก็คือการมองหากฎหมายที่จะเข้าทางตัวเอง นะครับอันนี้อันนี้คืออาชีพทนายเขาต้องเป็นแบบนี้คือกฎหมายต่างๆเนี่ยตรงไหนเข้าเข้าเข้าประโยชน์ลูกความเราที่สุดเนี่ย
อืม
ทนายต้องไปขุดมาแล้วบางทีเวลาสู้คดีเราก็เห็นว่าบางทีทนายบางคนว่าความให้กับบางคนจนเราแบบเอ๊ะ มันใช่เหรอ
อืม
แต่ว่ามันก็หารูทางกฎหมายที่ใช่ได้เพราะฉะนั้นคุณพิชิตเนี่ยเวลาอธิบายเรื่องนี้ก็จะจะใช้วิธีแบบทนายความว่า ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงแต่ตามเงื่อนไขทางกฎหมายตอนนี้ผมเป็นรัฐมนตรีได้หมด
อืม
ซึ่งแกอาจจะพูดถูกในแง่กฎหมายนะ
ใช่
ว่าโอเคอาจจะเคยติดคุกจริงแต่ว่าติดเกินสิบปีแล้วเป็นได้สินะครับหรือว่าติดคุกเพราะคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษามันไม่ผิดนะผมโดนแค่คำสั่งศาล
อืม อืม อืม
นึกออกไหมครับสำหรับนักกฎหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
แต่ถ้ามองสายตาผู้มีอำนาจนะ
มัน นึกออกไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
หรือมองสายตาแบบประชาชนก็ได้อาการ
เออ
การติดคุกโดยคำสั่งศาลกับการติดคุกโดยคำพิพากษาสำหรับชาวบ้านมองว่าต่างกันไหม
อืมเนี่ยผม
แล้วยิ่งยิ่งเป็นคดีหมิ่นศาลคดีที่เกี่ยวข้องกับการเอาเงินไปติดสินบน
อืม ครับ
สำหรับชาวบ้านเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้พาดพิงกรณีคุณพิชิตแล้วนะสมมติบังเอิญผมเป็นทนายความก็ได้นะ
อ่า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  อืม
ผมเอาตังไปติดสินบนผู้พิพากษา
อืม
แล้วศาลก็เลยสั่งจำคุกผมสองปี
อืม อืม
ผมไปบอกชาวบ้านว่าผมโดนจำคุกสองปีแต่ผมไม่ได้โดนคำพิพากษาผมโดนคำสั่งศาล
อืม
ชาวบ้านเขาก็ไม่สนใจอ๋อคุณติดคุกเพราะว่าคุณเนี่ยติดสินบนผู้พิพากษาศิโรตม์
อืม
คุณเป็นคนใช้ไม่ได้
อืม
เพราะในสายตาประชาชนเนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่าเรื่องนี้พวกนี้ต่างกัน
ใช่
แต่ในแง่กฎหมายมันอาจจะมีความต่างกันแล้วคุณพิชิตเขาเป็นทนายความเขาก็ไปมองหาความต่างว่าในความต่างของคำพิพากษากับการติดคุกโดยคำสั่งศาลเนี่ยผมเป็นได้ แต่ว่าในแง่การเมืองเนี่ยมันเป็นรอยมลทินให้รัฐบาลหรือเปล่าล่ะ
เนี่ยผมผมก็
มันจะอธิบายยังไงอะ อะอย่างคนรุ่นใหม่ทุกทุกวันนี้ผมว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณพิชิตเคยมีเรื่องพวกนี้คำว่าทนายถุงขนมเนี่ยผมว่าคนปัจจุบันก็ลืมไปแล้วนะ
มันก็น่ากังวลนะ อืม
ว่าในยุคที่คุณทักษิณเป็นใหญ่เคยคุณทักษิณเคยเดินคดีที่ดินรัชดา
อืม
แล้วมีเหตุการณ์ที่ทนายเอาตังไปวางสองล้านบาทใน ใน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 หน้าห้องศาล
อืม
แล้วถูกจับได้
อืม
นึกออกป่ะผมว่าคนลืมเหตุการณ์นี้ไปแล้วไงแต่แต่พอมีเรื่องคุณพิชิตมาคนก็จะไปขุดคุยว่าเอ๊ะทนายถุงขนมคืออะไรเขาชอบเอาขนมไปกินเลยดังหรือยังไงจริงๆไม่ใช่เอาตังใส่ถุงขนมแล้วไปวางหน้าห้องผู้พิพากษากระบวนการต่างๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็ทำให้คนคนเห็นปัญหาพวกนี้ขึ้นมาไง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเป็นเป็นมลทินทางการเมือง
อืม
ซึ่งมันจะเป็นปัญหาทางกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ผมว่าเรื่องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ต้องสู้กันแล้ว
เนี่ย มันมีข้อมูลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประเด็นที่อาจารย์ว่าหรือที่มันมีรายงานเรื่องเรื่องคุณตอนนั้นคุณพิชิตแกก็พยายามชี้แจงนะบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นหยิบถุงผิด
ครับ อืม อืม
หยิบถุงผิด
ครับ
เออมันเลยเกิดเคสอย่างนี้ก็เป็นอันนี้เป็นคำชี้แจงจากฝั่งของคุณพิชิตที่แกก็ชี้แจงอย่างนั้นแต่ว่าโอเคไอไอไอเรื่องความคิด
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็ว่ากันไปแต่และแกยืนยันว่าอีกอีกถุงนี้เป็นถุงขนมจริงๆนะ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นมุมที่แกชี้แจงก็โอก็โอเค
ครับ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นคุณพิชิตก็อธิบายในมุมคุณพิชิตไปไงซึ่ง
เออ
ทุกคนอธิบายได้หมดแหละเรื่องของตัวเองว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าคำถามคือในแง่สังคมเนี่ยเขาจะฟังไหมล่ะ
สายตาของสังคมใช่ไหม
คือเพื่อไทยขาดคนเป็นรัฐมนตรีจนต้อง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 ใช้บริการคุณพิชิตเหรอ
อืม อืม
คนอื่นก็อาจารย์ชูศักดิ์ก็เป็นได้อะฉันฉันมัน
แต่ผม
มันทำให้รัฐบาลเผชิญคำถามทางการเมืองที่ไม่ควรจะต้องเผชิญนะ
ใช่แต่ผม
ได้อะไรจากการพาความเสี่ยงของครม.เข้ามา
ผม สนใจ timing ที่มามากกว่าอาจารย์คือมันเนี่ยอย่างที่บอก
อืม
timing ที่มันมามันมาในจังหวะที่หนึ่งคุณทักษิณ powerful สองคือ เอ่ สวหมดอำนาจในการเลือกนายกสามคือในภาวะที่
ครับ
ตอนนี้เพื่อไทยไปรุกไล่พรรคร่วมนะอย่างเรื่องกัญชาเนี่ยชัดเจนว่ากระทบไปยังภูมิใจไทยสุดๆเลย
อืม ครับ
เนี่ยมันมาพอผมมองดูในสามก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าแต่มันเกิดในภาวะที่สาม factor เนี้ย
อืม
มันมาพร้อมกัน
ใช่ใช่ใช่มัน
เออแต่ ซึ่งและผลลัพธ์เรื่องนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าถ้าไปสุดทางจริงๆเนี่ยมันจะโดนทั้งครม.นะ
อืมอืม
แล้วสุดท้ายต้องเลือกนายกกันใหม่นะ
อืม
อันนี้คือ worst case ที่สุดนะซึ่งมันอาจจะไม่เกิดอย่างนี้ก็ได้
ใช่ อืม ใช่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 
เออถ้าศาลมองว่าไม่ไม่ไม่ผิด คือคุณสมบัติถูกต้อง
อืมอืม ใช่ใช่
แต่ทีเนี้ยหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูว่า step แรกที่สุดคือ ศาลศาลท่านจะพิจารณาอย่างไรซึ่ง
จะรับคำร้องไหมอย่างเงี้ย
ต้องดูวันพุธนี้เพราะว่าทุกวันพุธเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเขาจะประชุมกัน
อ่า ครับ
ในเรื่องที่ถูกส่งเข้ามาถ้ารับคำร้องเนี่ย
อืม
อืม ถ้ารับคำร้อง
ศาลรัฐธรรมนูญเคยไม่รับคำร้องสวไหมเราก็ไม่แน่ใจนะ ไม่ค่อยคุ้นนะ
อ่า มันมันสอง step ถ้ารับคำร้องโอเค
อ่า
ก็ว่ากันไปทีเนี้ยถ้ารับคำร้องแล้ว พอไปดูแบบไต่สวนแล้วเนี่ยเออไอเนี้ย
มีมูลไหมอ่ามีมูลไหม
ไอไอเนี้ยไอเนี้ยต้องดูทีละ step นะแต่ที่ผมบอกก็คือว่า
ใช่ใช่
มันมาในจังหวะที่ ที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนอำนาจของคุณทักษิณและและเพื่อไทยมัน powerful
อืม
ในทางการเมืองโดยเฉพาะเราเห็นร่องรอยที่มันมันส่งผ่านพรรคร่วมกรณีของกัญชา
ครับ
และปรากฏวันเดียวกันอาจารย์ท่านผู้ชมกับที่มีข่าวว่าสวเขาไปยื่น
อืม
ฟันคุณเศรษฐาคุณพิชิตเนี่ย ปรากฏวันนี้ก็มี movement จากภูมิใจไทยเขาออกมาเป็นระนาบเลยนะ
ครับ
เริ่มจากหัวหน้าพรรคคุณอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยรองนายกหัวหน้าภูมิใจไทยเนี่ยแกออกมาพูดไอ้ประเด็นกัญชาที่ก่อนหน้านี้นายกบอกว่าจะดึงกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดใช่ไหม
อ่า ครับ
แล้วแล้วก็เหมือนคุณอนุทินแกก็อะไรไม่ได้แกก็ว่ากันไปเนี่ยวันนี้แกพูด สองสาม ประโยคน่าสนใจหนึ่งแกบอกว่า เอ่อโอเคมันเป็นคำสั่งล่าสุดของนายกแต่วันนี้มันเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งแน่นอนว่ารัฐมนตรีแต่ละคนก็มีนโยบายของแต่ละคนได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ต้องดูว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วหลังจากปลดล็อกยาเสพติดออกจากยาเสพติดถ้าถอยกลับไปจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
อืม
อย่างผู้ประกอบการกัญชากัญชงที่ลงทุนไปแล้วจะเยียวยาเขาไหวหรือเปล่า
เออ
เพราะเม็ดเงินเขานับหมื่นหมื่นล้านนะ
เราพูดจริงๆนะคุณอนุทินแกยังเกรงใจนะ
เออ
สสเพื่อไทยเนี่ย
อ๋อ
ที่ทำพวกนี้เพียบเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออ
อุ้ย
ปลูกเปิกอย่างเงี้ยมีอ่ะเขาไม่ผิดนะตามกฎหมายเขาทำได้แล้วนะ
เออ เออ ก็ตอนนี้มัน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 ปลดล็อกแล้วไง
รัฐมนตรีบางคนเนี่ย
อ่า
เขาก็เล่ากันว่าทำธุรกิจพวกนี้เหมือนกันนะธุรกิจปลูก มีฟาร์ม
อ๋อ อ๋อเนี่ยแต่แกก็ไม่ได้
อืม
mention ไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นชั่นไม่ได้
อันนี้แก mention ไงว่าไอ้แล้วคนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการนี่คุณจะเอายังไง
ก็ เออ
หมื่นล้านนะ
เออ
แล้วบอกว่าอย่าไปบอกว่าผมหงอผมแหยงผมยอม ไม่เกี่ยวกับเรื่องยอมไม่ยอมแต่เกี่ยวกับประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นนักการเมืองเรื่องส่วนตัวต้องไม่เป็นปัจจัยในการพิจารณากำหนดนโยบาย
อืม
ผมว่าที่ผ่านมาท่าทีเออมันมีนักข่าวก็ถามว่าที่ผ่านมาท่าทีคุณคุณอนุทินเนี่ยไม่เคยยอมกับกัญชาเลยนะ
อืม
คุณอนุทินบอกว่าแล้วใครบอกว่าเที่ยวนี้ผมยอม
ก็ตอนแรกคุณอนุทินบอกว่า ไม่ว่าอะไรนี่
เห็นผมยิ้มยิ้มแบบนี้นะ ผมยอมหรือเปล่า
อ่า อ
จุดยืนภูมิใจไทยต่อกัญชายืนยันว่าขอให้เป็นไปตามที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภาไปอ่านดูหน้าไหนวรรคไหนเขียนไว้ชัดเจน
อืม
อะไรก็ตามที่เป็นนโยบายรัฐบาลต้องปฏิบัติตาม
อืม
ถ้าไม่ปฏิบัติก็ต้องไปชี้แจงให้ได้
ครับ
เห็นผมยิ้มยิ้มอย่างนี้เห็นผมยอมเหรอ อ่า
คือการการยิ้มของนักการเมืองมันมีสองแบบ
<laughs> เออ เออเอา
ยิ้มเวลาอยู่ต่อหน้ากล้องอยู่ต่อหน้าสื่อ
เออ
กับยิ้มเวลาอยู่กับนายอีกคนหนึ่งเป็นยังไง
อ่า
อ่ะอันนี้ยิ้มต่อหน้าต่อหน้าสื่อผมไม่ยอมผมสู้แต่อย่าลืมว่าวันก่อนคุณอนุทินไปกินข้าวร้านคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
อ่า อ่า ก็ยิ้มไง
ก็ไปกับคุณทักษิณไปกับคุณธรรมนัส
อ่าก็บรรยากาศมันชวนยิ้มไง
อ่า
เออ
แล้วเกิดคุณคุณทักษิณบอกเฮ้ยหนู
อืม
ผมขอ
อืม
เรื่องนี้ไม่ไหวนะอย่าไป
อืม
ขัดขืนนิดเขาเลย
อืม
หนูฟังนิดเถอะ
อืม
คุณอนุทินจะกล้าพูดกับคุณทักษิณว่าไม่ครับนาย
อืม
ผมไม่ฟัง
คืออาจารย์แกบอกว่าวันนั้นก็ยิ้มตามสถานการณ์
อืม
แต่วันนี้
ถ้าคุณทักษิณเคาะคุณคุณอนุทินกล้าหือไหมล่ะ
อ๋อ เออ
คือคุณอนุทินอาจจะกล้าชนกับคุณเศรษฐานะแต่ทั้งนี้จบด้วยคุณทักษิณบอกว่าอนุทินคุณเอาตามเศรษฐานะคุณอนุทินจะกล้าไหมล่ะ
อืม เอาแต่เขาพูดไงเห็นยิ้มยิ้มแบบนี้ผมยอมหรือเปล่าก็นโยบายรัฐบาลว่าไงก็ต้องว่ากันตามนั้น แล้วมันมาในวันเดียวกับที่มีข่าวนี่ไง ว่าสวเขายื่นคุณพิชิตคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
เออผมว่ามันก็น่าสนใจในในภาวะที่ตอนนี้สวเองก็ไม่ไม่สามารถเลือกนายกเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวแล้วนะ
น่าสนใจน่าสนใจ อ่าเพราะฉะนั้นมือของสสสำคัญในการเลือกนายกแล้ว
ถูก
เศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยถ้าอยากเป็นนายก มองหน้าภูมิใจไทยไว้
อืม
เขาคือพรรคเดียวของฝ่ายพลเอกประยุทธ์ที่ได้สสเพิ่มนะครับ
อืม
พลังประชารัฐไม่ได้สสเพิ่มรวมไทยได้ต่ำกว่าที่คาด
อืม
เพื่อไทยเองได้สสต่ำกว่าเป้าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยมีพรรคใหญ่สองพรรคที่ได้สสเพิ่ม
อืม
คือก้าวไกลและภูมิใจไทย
ใช่
ส่วนพรรคใหญ่อื่นๆนะครับคือเพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์สสต่ำกว่าหมด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสวไปยื่นเรื่องนี้แล้วมันอาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับ เลือกนายกใหม่เนี่ย เสียงของภูมิใจไทยมีความหมายมากขึ้นแล้วนะ
คือคือคือประเด็นอย่างที่อาจารย์พูดถามว่าน่าสนใจก็น่าสนใจว่าถ้าสมมุติคุณทักษิณเขาขอ
ครับ
คุณอนุทินจะยอมหรือเปล่าแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องอย่าลืมว่าจะยอมหรือไม่ยอมแต่คุณอนุทินแกมีเจ็ดสิบกว่าอยู่ในมือนะ
อืม ใช่เพราะฉะนั้นคุณทักษิณอยากขอก็ขอไปแต่ถ้าจะให้คุณอนุทินยอมเนี่ยเออ
ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่ยกขึ้นมา <laughs> ขอเอาขอขอเนี่ยแต่เขาไม่ยกอ่ะ
ขอแล้วนายจะให้อะไรผมครับ
อ่านี่ไง
อ่า
เห็นไหม
รอบที่แล้วได้กระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงศึกษาไปนายจะให้อะไรผมครับรอบนี้ถ้าจะขอ
อ่าเขาก็ถือเกมในมือแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ณเวลานี้เราอาจจะยังมองไม่ออกนะอาจารย์แต่ว่าในมุมของนักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายคนเขาก็ประเมินตรงนี้ว่าอย่าคิดว่าถ้าสมมุติมันเกิดอะไรที่แบบไม่คาดคิดจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ภูมิใจไทยกับ ก้าวไกลหรือพรรคอื่นๆน่ะจะคุยกันไม่ได้นะ
โอ้ผมว่าผมว่าเราคือคุยไม่ได้ก็ยังคุยไม่ได้อยู่นะ
หรอ
ผมว่าคุณอนุทินเต็มที่ก็ต่อรองแต่ไม่มีทางไปกับก้าวไกลแน่นอน
แต่มันก็อาจจะมีการต่อรองอะไรบางอย่างที่คุยกันในเชิงตกลงกันบางเรื่อง
ผมผมผมไม่คิดว่าภูมิใจไทยจะคุยกับก้าวไกล
ก็ได้ อืม
ระดับความหมั่นไส้ต่อก้าวไกลของภูมิใจไทยรุนแรงมากทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
อืม
ถ้าคุยก็อาจจะคุยเพื่อเอาไปต่อรองกับเพื่อไทยแต่ไม่มีการคุยกันจริงจังอย่างแน่นอน
อืมในมุมอาจารย์จะมองว่าน่าจะยังยากอยู่
อันนี้ไม่ใช่มุมมองอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ได้ฟังความเห็นของภูมิใจไทยต่อก้าวไกลนะครับ
<laughs> เออ
ความเห็นของภูมิใจไทยต่อก้าวไกลแบบ behind the scene เนี่ย โอ้โห นางแบกอาจจะยังเบากว่า
อ่า แต่ก็โอเคก็ก็ทิ้งไว้เป็นทิ้งแล้วกันทิ้งไว้เป็นทิ้งว่าก็ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่นักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายคนเขามองว่ามันก็อาจจะยังมีโอกาสคือคือพูดโดยรวมก็คือว่าอำนาจการต่อรองของภูมิใจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ อืม ครับ
ในภาวะที่สวไม่มีบทในการเลือกนายกก็อย่าดูหมิ่นไปสำหรับสำหรับสำหรับเพื่อไทย
อืม ใช่ใช่ใช่ ถูกถูกถูกอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ก็ต้องเข้าใจในภาพรวมว่าอันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายที่สวจะเล่นเกมนี้ได้แล้วนะ
อย่าสำหรับการลุกไล่เขา
เพราะว่าอำนาจของสวมันก็จะค่อยๆล่อยหลอไปเรื่อยๆ
เออ อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในในแง่หนึ่งเนี่ยสวก็อาจจะเป็นช็อตสุดท้ายในการเล่นแบบนี้ได้
อืม
และภูมิใจไทยก็อาจจะเป็นช็อตสุดท้ายในการเพิ่มอำนาจต่อรองของตัวเองได้ด้วย
ใช่มัน
นะครับเพราะว่าอำนาจต่อรองของภูมิใจไทยจะเกิดขึ้นเมื่อมีการโหวตนายกใหม่
ถูก
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อำนาจของคุณสถานะทางการเมืองคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยนะครับภูมิใจไทยจะมีอำนาจต่อรองสูง
อืม อืม
ทีนี้อยู่ดีๆสถานะของคุณเศรษฐาจะลุ่มลุ่มดอนดอนเกิดขึ้นได้ยังไงมันต้องมีคนไปสร้างเรื่องไปยื่นเรื่องต่อศาลซึ่ง
เออใช่
ซึ่งโอกาสจะมีเนี่ยมันน้อยแล้วอันนี้มันอาจจะเป็นรอบสุดท้าย
อืม
นะครับที่สวจะทำได้เพราะฉะนั้นถ้าจะมีอะไรในการเล่นกันครั้งนี้ก็ต้องเล่นให้หนัก
อืม
นะแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าบทบาทสวแบบนี้เป็นสิ่งที่เราก็ไม่อยากเห็นนะเพราะสวเนี่ยเป็นสเป็นกลไกที่ประชาชนไม่ได้เลือก
ถูกอันนี้ต้องย้ำอันนี้ต้องย้ำ ถูกถูก
นะครับและไม่ควรจะมีอำนาจในการเอาผิดผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรเลย
แล้วเนี่ยไอการยิ่งการยื่นสอยอย่างนี้เนี่ย
ใช่มันมันกลายเป็นว่ามันก็คือการใช้กลไกตามมันเป็นเครื่องมือในการแบล็กเมย์ทางการเมืองกันนะ
ใช่อันนี้เราต้องยืนยันจุดนี้
เพราะฉะนั้นแต่ก็ช่วยไม่ได้เพื่อไทยคุณเป็นคนเลือกจับมือกับสวเอง
อืม อืม
คือเราเป็นประชาชนเนี่ยเราพูดได้เพราะว่าเราเราไม่เห็นด้วยกับการที่เพื่อไทยจับมือกับสวแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับอำนาจสวในการเลือกนายกเราพูดได้เต็มปากเต็มคำแต่เพื่อไทยเนี่ยทั้งพรรคพูดแบบผมไม่ได้อะ
อืม อืม เออ
ถ้าคุณพูดแบบผมคนจะหัวเราะเยาะคุณว่าเอาตอนนี้มาว่าสวแล้วตอนไปขอเขาเขาเลือกเศรษฐาเป็นนายกทำไม
อืม อืม
คือเพื่อไทยตอนนี้น้ำท่วมปากจะด่าสวว่ามีอำนาจก็ไม่กล้าด่าเพราะถ้าไปทะลึ่งด่าสวเขาจะด่ากลับว่าแล้วคุณไม่ให้ผมเลือกคุณเป็นนายกทำไม
อืม อืม
แต่ผมมาพูดได้พวกเราพูดได้ตอนนี้เราใหญ่กว่าคุณเศรษฐาเราวิจารณ์สวได้
เอ้ยอย่าอย่าไปใหญ่กับเขาเลยครับเราอยู่ประมาณนี้ดีแล้วครับ
ครับ แต่เขาเนี่ยจะลำบากเพื่อไทยตอนนี้เขากระอักกระอ่วน
<laughs> อ่าใช่อ่าใช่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 
ใช่ไหมครับเขาจะไปบอกว่าเฮ้ยสวคุณไม่มีอำนาจอย่างนั้นอย่างนี้คนก็คนก็หัวเราะอ่ะ
อืม
ก็คุณไปให้เขาเลือกคุณเป็นนายกเขาจะไม่มีอำนาจได้ไงเขาเป็นคนโหวตคุณเป็นนายกไง
อืมแต่เหมือนเขาจะฝากผลงานทิ้งท้ายเลยนะเนี่ย
ครับ ก็เนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่เราคุยกันตอนต้นรายการว่าการเมืองไทยวันนี้สำหรับชนชั้นนำมันเป็นการเมืองแบบลับลวงพรางไง
สวชุด ใช
เป็นการเมืองแบบพวกพวก
่
พวกด้านมืดปะทะด้านมืดแล้วก็ดูกันด้านมืดปะทะด้านมืดใครจะหักใครก่อนนะ
โอ้ โอ้ใครจะมืดกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใครจะมืดกว่าใครจะ
อ๋อ
ใครจะยื่นเรื่องฟันใครแล้วใครจะฉวยโอกาสที่ฝ่ายหนึ่งฟัน
ดาร์ธดาร์ธเวเดอร์ปะทะกับซิดลอร์ด
เออใช่เลยอันนี้ถูกต้องเลย นะครับนั่นก็คือฝั่งหนึ่งยื่นเรื่องฝั่งฟันอีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งไอ้ฝั่งที่อยู่ฝั่งเดียวกันก็แบบเฮ้ย
<laughs> ฮะ
ไอ้นี่มันโดนยื่นฟันเราต้องฉวยโอกาสขอเพิ่มอำนาจต่อรองให้เรา
เออ
นึกออกไหมครับตอนนี้การเมืองเป็นแบบนี้เขาถึงเรียกว่าการเมืองเก่าไง
เออ
แกนกลางไม่ได้อยู่ที่ผลประโยชน์ประชาชนนะ
อืม
นะครับแต่อยู่ที่เรื่องของการเพิ่มอำนาจต่อรองของแต่ละคน
แต่อย่างนี้นะผมทิ้งท้ายเรื่องนี้แล้วกัน
ครับ
มีเสียงล่องลอยตามสายลมจากพรรคสีน้ำเงินมา
ครับ
บอกว่าเรื่องนี้ก็อย่ากระพริบตาแล้วกัน
อืม
เรื่องที่เราคุยกัน <laughs> ก็อย่ากระพริบตาแล้วกัน
ครับ
อ่ะ ประมาณนี้สำหรับเรื่องของวันนี้ที่สวเข้าชื่อกัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ